คลิปนี้จะมาสอนยิงยังไงให้ได้ สี่สิบเจ็ด ล้านมาดู บ้าไปแล้วเหรอ มันไม่มีหรอกปืนหาอะไรมันจะไปแรงขนาดนั้น แต่ช้าก่อนถ้าคุณอยากเข้าใจแนวทางการเล่น สามนาทีนี้จะสอนให้คุณเล่นปืนพกระเบิด เวอร์ชันนานๆที reload อย่างแรกคุณต้องมีแต้มม่วง แปดพัน โดยเข้าไปซื้อในตู้ Wish Machine โดยความสามารถของปืนเมื่อยิงทุกๆสี่นัดจะระเบิดใส่ศัตรู ถ้านัดไหนติด cri จะนับเพิ่มเป็นสองนัด และหลังยิงโดนจุดอ่อนจะระเบิดแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดวิ mod ปืนจะใส่เป็น Bombardier Souvenir เมื่อการยิงเกิดติดระเบิดจะเติมกระสุนเข้าแม็ก สิบเปอร์เซ็นต์ทันที นับจากกระสุนที่เหลืออยู่ในแม็ก หาได้จากบอสในกายกลิป Monolith ระดับ hard ขึ้นไป ของแต่งที่สำคัญจะเป็น Extended Pistol Mag จะเพิ่มความจุแม็กเป็น สิบสอง หาได้ที่โซน Black Horse Legion Calibration Attribute จะใส่เป็น Rapid Shot Style โดยจะเพิ่ม Fire Rate ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความจุแม็ก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาบูปรินนี้ได้จากการสุ่มย่อยปืนพกสีทองและเอาไปอัพมันอีกที หมวกกับผ้าปิดปากใส่เป็นเซต Falcon มาใส่สองชิ้นบวก crit damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถุงมือรองเท้ากางเกงใส่เป็นเซต Lone Wolf เมื่อใส่ครบสามชิ้นเพิ่มความจุแม็ก สิบเปอร์เซ็นต์ crit rate บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ และทุกๆสองนัดที่ติด crit crit damage บวก หกเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้แปดครั้ง เสื้อจะใส่เป็น Shaman จะได้ key effect หลังยิงติดระเบิดจะเพิ่ม crit rate สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามวินาที mod หมวกใส่เป็น Fateful Strike crit rate บวก สิบเปอร์เซ็นต์ crit damage บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะไม่สามารถรับ damage เพิ่มจากการยิงจุดอ่อนของศัตรู หาได้ที่ไซโลอัลฟาทุกระดับความยาก mod หน้ากากใส่ Point Detonation ระเบิดจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อระเบิดโดนศัตรูแค่ตัวเดียว หาได้ที่ไซโล อี เอ็กซ์ วัน ทุกระดับความยาก mod เสื้อใส่เป็น Quick Comeback เมื่อปั๊มยาจะเติมกระสุนเข้าแม็ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันที และวิ่งไวขึ้น สอง วิ หาได้ที่ไซโลเทต้าทุกระดับความยาก กางเกงใส่เป็น Deadshot เมื่อยิงติด crit จะบวก crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้มากสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาได้ที่ไซโล พี เอส ไอ ทุกระดับความยาก mod ถุงมือใส่เป็น Quick Boot crit rate บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาได้ที่ไซโลซิกมาระดับ hard ขึ้นไปนะ mod รองเท้าใส่เป็น Slow and Steady เพิ่มความแรง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อาวุธและ status damage เมื่อ เอช พี สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาได้ที่ไซโล พี เอส ไอ ระดับ hard ขึ้นไป Cradle ที่แนะนำ Handgun Enhancement ปืนสั้นแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเติมกระสุนให้หนึ่งนัดเมื่อกำจัดศัตรูได้ Deviation Master damage ที่เราทำกับบอสจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราสู้พร้อมกับ Deviant ของเรา Status Enhancement เมื่อเราโจมตีจุดอ่อน Status Damage บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม วิ First Round Blast หลังจาก reload ระเบิดจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ วินาที ตั้งค่าที่แนะนำปรับเมาส์ให้กดยิงค้างได้ไม่ต้องคลิกย้ำๆ นี่เป็นการบิวและแนวทางการเล่นแบบคร่าวๆเท่านั้น จริงๆปืนที่แรงได้มากกว่านี้เยอะนะครับ แต่เวอร์ชันนี้เป็นการทำให้คุณได้ออกไปผจญภัยได้อย่างเพลิดเพลิน แทบไม่ต้อง reload กระสุนเลย ก็ขอให้ได้อะไรไปบ้างจากคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยเด้อ